สวัสดีครับพบผมนะครับช่องมือไม้ไก่ชนนะครับ ก็วันนี้มาให้ดูลูกไก่ครับนี่เป็นสายพันธุ์พม่านะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ชุดเล็กๆครับ
มาปล่อยปล่อยปล่อย มาโฟกัสมาเลย
มาสัก1 เดือนหรือเดือนกว่าๆนะครับ
โอ้ยตัวใหญ่ก็อยู่นู่นด้วย
กำลังคล่องแคล่วว่องไวครับรุ่นพี่ก็อยู่ก็มีนะครับเนี่ย
โอ้ย ไอ้
กองนี้มีประมาณสัก7 ตัวนะครับ ส่วนพ่อไก่ไม่ต้องพูดถึงครับเป็น พ่อที่ตีหูตีตานะครับ ตีหูตีตาบอดมาหลายตัวแล้วนะครับ ส่วนแม่มันก็เป็นพม่าที่แข้งหน้าจัดจ้านนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ออกลูกมาครับชุดนี้ก็ รอต้องรอดูครับอีก7-8 เดือน นะครับใครสนใจครับติดต่อมาเลยครับตัวละ500 บาทนะครับ มีอยู่ไม่กี่ตัวก็มี7 ตัวตัวผู้ก็สักกี่ตัวครับถ้าคู่ละพันครับไม่รวมส่ง เราลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับ นี่
สวยนะชุดเนี้ย
ชุดนี้สวยนะเนี่ยมันมีตัวผู้ใหญ่นะ ตัวผู้หลายตัวเหมือนกัน2-3 ตัว นี่ รับรองได้ไม่ผิดหวังครับ
ส่วนมัน
ดูมา
ส่วนมัน ส่วนมัน ส่วนมัน
เอาคู่ละพันคู่ละพันใครสนใจครับทักมาได้นะครับ ไม่รวมส่งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ